สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทั้งในประเทศ หรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มาเจอกับบอลลี่ อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วง7:20พี่น้องเอ้ยแดดกำลังขึ้นแดดกำลังร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีกันตอนเช้าๆพี่น้องอากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บอลลี่จะมาแจ้งข่าวน้องธงเพิ่มเติมอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ๋ย เพิ่นได้สมทบทุน มาเพิ่นโอนมาให้บาลี่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นโอนมา5,000 บาทพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่น โทรมาหาบาลี่ทั้งเบอร์พี่น้องเอ๋ยแล้วก็ พอดีช่วงนั้นน่ะบาลี่ยังขายของอยู่แล้วก็ บาลี่บอกเลขบัญชีเพิ่นไปแล้วก็ เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาใหม่เพิ่นบ่โทรมาเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นโอนมาให้บาลี่แล้วก็เงียบไปเลยเพิ่นบาลี่ก็บ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจั่งใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นโอนเข้ามาแล้วแหละ5,000 บาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นส่งมาทางข้อความเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบาลี่ส่งกลับหาน่ะมันบ่ได้พี่น้องบ่ฮู้มันเป็นหยังเนาะส่งทางข้อความหรือว่าบาลี่ตั้งค่าผิด เพิ่นบาลี่บ่ได้มีเฟซมี LINE เพิ่นโทรมาทางเบอร์แล้วก็โทรกลับต่างประเทศบาลี่ก็บ่ฮู้สิโทรแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เพิ่นส่งมาหาบาลี่5,000 บาทส่งมาแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นข่าวดีสำหรับน้องธงเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะพี่น้องเนาะ เป็นคนใหม่ คนละคนที่กับบาลี่บอกว่าเพิ่น จะซอยอันนั้นก็อีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นก็รออีกสัก 4-5 มื้อนะพี่น้องเนาะบาลี่ก็ได้แจ้งไปในคลิปก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บาลี่ก็บ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเลยจั่งใดเพิ่นชื่อจั่งใดบาลี่ก็บ่ฮู้จักเพิ่นเลยหรือว่าเพิ่นอาจจะติดต่อมาใหม่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บาลี่จะมาบอกเพิ่มเติมกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บาลี่ก็จะส่งให้อ้ายเตียง อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย รอชมคลิปนำอ้ายเตียงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สมทบทุนกัน หลายๆคนพี่น้องเอ้ย ซึ่งก็เมื่อคืนนี้ก็บาลี่ก็ได้ประสานงานกับบ่าวเชียงน้อยพี่น้องเอ้ย โทรไปคุยกับบ่าวเชียงน้อยนะพี่น้องเนาะแล้วก็ บ่าวเชียงน้อยเพิ่นก็ว่ามีอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ที่จะช่วยมาแบบว่าสมทบทุนทาง บ่าวเชียงน้อยก็มี ทางอ้ายเตียงก็มีทางบ่าวจันก็มีพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางบ่าวลี อีกทางหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ช่วยกันหลายที่หลายทางพี่น้องเอ้ย ก็น่าจะบ่ ไกลเกินเอื้อมนะพี่น้องเนาะที่น้องธงก็บ่าวลีคิดว่าน่าจะได้ ก็จะ 100% นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องที่เรื่องซื้อที่ให้น้องธงพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ บ่าวลีมาทำคลิปหรือว่าทำอนุโมทนาบุญหรือว่ากราบขอบุญขอบคุณแทนน้องธงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เงิน 5,000 บาทที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็บ่จัก บ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเลยเพิ่น ส่งมาให้ก่อนล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าเพิ่นบ่ประสงค์จะออกนามบ่หรือจั่งใดหรือเพิ่นจะโทรมาหาบ่าวลีใหม่นะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าวลีก็ จะแจ้งไปทีหลังก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวลีก็ จะส่งให้อ้ายเตียง พี่น้องเอ้ยรอฟังข่าวจากอ้ายเตียงรอชมคลิปจากอ้ายเตียงเนาะพี่น้องเนาะถ้า เงินมัน ครบเรียบร้อยแล้วก็ทาง อ้ายเตียงจะเข้าไป เรื่องที่หรือว่าทางบ่าวเชียงน้อยหลายๆคนเข้าไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ <laughs> บ่าวลีมา กำลังเดินทางมาจากวัดพี่น้องเอ้ย มาแวะอยู่นี่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวลีหยุดงานเป็นวันอาทิตย์นะพี่น้องเนาะบ่าวลีกับแฟนก็เดินทางมาทำบุญใส่บาตรที่เก่าที่เดิมวัดนาป่าพงพี่น้องเอ้ยลำลูกกาคลอง10จังหวัดปทุมธานีนะพี่น้องเนาะโอ้ แดดก็กำลังสิขึ้น <laughs> เมื่อกี้นี่บ่าวลีนั่งนะ มันแบบว่าแดดน้อยเดียวแต่นี่มันไหลขึ้นไหลขึ้นเรื่อยๆมันก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้องแย่หน้าเข้ามา เรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นานๆที่จะได้มานั่งชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวลีก็ได้ แค่ทำตัวเป็นสะพานบุญให้ น้องธงพี่น้องเอ้ยกะพี่น้อง ติดต่อมาก็เอาบ่าวลีช่วยเหลือเต็มที่พี่น้องเอ้ย อยากให้ เจตนาเพิ่นน่ะมันสำเร็จนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ติดต่อมาทางบ่าวลีแล้วก็ รู้สึกว่า บ่าวลีลงคลิปไปก็มีพี่น้องให้ความสนใจแบบว่าโอ้โหค่อนข้างหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องคนใด จะติดต่อมาอีกนะพี่น้องเนาะสมทบทุนเรื่อง ซอยที่น้องธงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้มาแล้วบ่าวลีได้มาแล้ว 5,000 บาทนะพี่น้องเนาะแล้วก็รออีก ผู้ใหญ่ใจบุญทาง อเมริกาเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ รอ ให้มันครบนะพี่น้องเนาะประมาณ 5-6 หมื่นพี่น้องเอ้ยเงิน 5-6 หมื่นนี่ก็ ถ้าคนแบบว่าธรรมดาสามัญ ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยทำงานกว่าจะได้เงิน 5-6 หมื่นนะพี่น้องเนาะก็ยากอยู่แต่ว่า เฮาสามัคคีกันช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นมานะพี่น้องเนาะแต่สำหรับคนบางคนก็ โอ้เงิน 50,000 60,000นี่ก็โอ้ยหาบางทีเป็นปีก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะรุ่นสมัยก่อนอย่างบ่ลีทำงานแต่ สมัยก่อนๆพู้นก็โอ้จะได้เงินบายเงินแบบว่าหลักหมื่นหลายๆหมื่นขึ้นไปนี่ก็ยากพี่น้องเอ้ยค่าแรงขั้นต่ำวันละ400บ่แม่น400วันละ100แล้วพี่น้องซื้อข้าวซื้อน้ำกินเองพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ คงจะเป็นบุญบารมีของน้องธงพี่น้องเอ้ยที่หลายๆคนเห็นแล้วก็อยากจะ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะพี่น้องเนาะ บ่าวลีก็ ช่วย เป็นสะพานบุญให้เจตนา ของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้มันสำเร็จพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยเหลือกันคนละนิดคนละหน่อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่มาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> แดดแย่หน้าเข้ามาทุกทีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยข้าวกล้าเพิ่นก็งาม อยู่ตรงไหนตรงนั้นแต่ว่าหญ้านะอยู่นี่หญ้าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ลีหยุดงานตั้งแต่ เดือนก่อนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เดือนก่อนตั้งแต่วัน วันหยังน้อเราหยุดงาน วันเข้าพรรษาแม่นบ่ วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ครบรอบเดือนหนึ่งพอดีนานๆบ่ลีจะหยุดทีพี่น้องเอ้ย พาแฟนเพิ่นหยุดงานนะพี่น้องเนาะ โอ้เสียงรถก็ดังพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ลีก็ สานงานให้ ช่วยเหลือน้องธงอยู่ทางนี้อีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็อยู่ทางบ้านอีกทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่อีกบ่โดนดอกบ่ลีก็จะได้กลับไปบ้านพี่น้องเอ้ย ก็จะได้ไป เยี่ยมไปยาม หลายๆคนที่เห็นในคลิปนะพี่น้องเนาะต่างๆพี่น้องเอ้ยไปเป็น สายบุญ ช่วยกันอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะประมาณเดือน บ่ลีตั้งใจว่าประมาณเดือนพฤศจิกาใกล้ย่างครับเดือนพฤศจิกาใกล้ๆจะธันวาบ่ลีก็จะ เริ่มกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มเตรียมตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เดือนสิงหาพี่น้องเอ้ยก็ยังอีกบ่กี่เดือนอีกเดือน2เดือน3เดือนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลีก็จะกลับบ้านแล้ว บ่ลีมาไทยรอบนี้ก็ครบรอบ2ปีพอดีพี่น้องเอ้ยวันแม่ บ่ลีข้ามมาฝั่งไทยน่ะเป็นวันที่12สิงหาพี่น้องเอ้ย เป็นวันแม่พอดีแล้วก็ผ่านมาได้2มื้อแล้วเนาะวันนี้ก็วันที่14พี่น้องเอ้ย <laughs> แดดคักพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันที่14สิงหา ครบรอบ2ปีพอดีพี่น้องก็ถามบางคนก็ถามเข้ามาอยู่คือกันว่าบ่ลีอยู่ไทย ได้จักปีแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะอยู่ได้2ปีพี่น้องเอ้ยรอบนี้จะ อยู่บ่ลีพักอยู่ลำลูกกาพี่น้องเอ้ย บ่ลีบ่เห็นหยังเลยนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละบ่ลีมานั่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> แดดดิพี่น้องเอ้ยจ้าๆเลยกำลังขึ้น <laughs> แดดกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ข้าวกล้าเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่รู้สึกว่าหญ้าเด้พี่น้องเอ้ย หญ้าป๊าดโธ่ นี่ หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าเพิ่นลายอันนี้เนาะแต่ทางพุ่นน่ะงามงามอยู่ทางไร่พู้น แต่อยู่นี่น่ะหญ้านี่หญ้าเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ดู กว้างใหญ่ไพศาลอีหลีพี่น้องเอ้ย ที่ไร่ที่นาเพิ่นก็เนาะ อ้าสิแม่นได้จักร้อยจักพันกระสอบอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ โอ้ สิแม่นเจ้าเดียวกันบ่หรือแนวใดเนาะกว้างอีหลีพี่น้องเอ้ย ต้นหมากอันนี้เพิ่น ต้นหมากพร้าวเพิ่น อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ร้อนๆแดดกำลังขึ้น จะ8 โมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ <laughs> มากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับแฟนสองคนนะพี่น้องเนาะกำลังจะ เดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย สองคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่
สบายดี
<laughs> กำลังจะเดินทางกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาจาก ทำบุญใส่บาตรพี่น้องเอ้ย อีกไกลเติบอยู่แหละหนทางเฮาก็ได้ประมาณ คลอง10อะบาลีกันโน่นพู้นแหละคลอง1กลับไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ห้องหนึ่งถึงห้อง ของ10
คลอง10ก็หลายโลอยู่น่ะ บ่แม่น 20-30 กิโลพู้นบ่พี่น้องเอ้ย
มือ
ก็สมควรเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ ใจศรัทธาไกลส่ำใดก็มาพี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ่ลีขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมาแจ้งข่าว น้องธงเนาะพี่น้องเนาะให้ผู้ใหญ่ใจดี ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยสมทบทุนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมีข่าวอหย่างกับบาลีก็จะมาอัปเดตพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายคนก็รอฟังข่าวน้องธงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอยากให้ความฝันของน้องธงนั้นเป็นจริงพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บาลีขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย แดดอีหลีเด็กก็บาลีขอเดินทางก่อนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะบาลีเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย